เหรียญละ600 700
สวัสดีครับนะฮะ นะจากสนามตะกร้อโรงไม้อัดนะครับ ตะกร้อในสนามที่ลงรายการไหมนะหันหลังให้เรานะครับเต้จุฬานะครับต่อ 2-1 นะฮะฝั่ง 2 ก็จะเป็นแซมศรีนครินทร์64 แล้วก็ศักดิ์โรงไม้อัดนะก็เป็นทีมงานค่ายโรงไม้อัดนะครับถือว่าเป็นช่วงต้นเกมนะฮะตอนนี้นะครับ แล้วนะฮะ สกอร์ไอแต้มตอนนี้นะครับ เจ้าสนามแซมศักดิ์ขึ้นนำที่4-2 นะฮะ ครับดูเสิร์ฟแซมเสิร์ฟมาเต้เปิด1ไปลากไปข้างหน้าไม่เข้านะฮะแล้วก็ตีผ่านไปแซมเปิดหัวไปเอายกไว้แล้วสักทำไงสักตีหยอดอ๋อ นะฮะเสียงปรบมือคือกำลังใจนะฮะ แล้วครับถือว่าแต้มผ่านมาถึงครึ่งทางแล้วครับ5-2ครับเต้จุฬาเป็นรองนะฮะก็ถือว่าบรรยากาศตอนนี้ฝนปรอยๆนิดๆหน่อยๆนะแต่สนามพอเตะได้นะครับ5-2นะครับเอาแซมเสิร์ฟมาเต้เปิดหนึ่งยกไปแล้วก็ไม่เอาเต้ตีหายนะโอ้โหนะฮะเหลี่ยมนี้เป็นเหลี่ยมข้ามหัวแปรนะครับเต้จุฬาต่อ 2-1 นะแซมศักดิ์ค่ายโรงไม่อัดนะครับถือว่าเป็นช่วงต้นเกมนะครับ แต้มนะฮะ2-5นะเต้จุฬาเสิร์ฟไปโอ้ไม่ข้ามนะฮะนะครับถือว่า เนี่ยเหลี่ยมลงในการที่จีบกันไว้นะครับสำหรับวันเสาร์นี้ที่สนามตะกร้อโรงไม่อัดนะฮะนักกีฬาเยอะนะฮะบอกไว้ก่อนนะฮะวันนี้นะฮะ แต้ม5-2สวัสดีครับดาบนบสารคามครับเนี่ยอยู่สนามเหมือนเดิมครับพี่ดาบนบครับ ดูเต้จุฬาทำไงครับยกไม่เข้าครับยกไม่เข้าตีผ่านไปแซมเกี่ยวเปิดหัวขึ้นมายกไว้แล้วสักทำไงสักสกิดเอาเต้เอาโห นะครับแล้วครับ6เปลี่ยนฝั่งนะนักกีฬาจะเปลี่ยนฝั่งหรือเปล่านะ นะครับถือว่ามาถึงครึ่งกลางทางแล้วนะเต้จุฬาเป็นรองที่2-6นะครับ นะครับถือว่าบรรยากาศสนามตะกร้อโรงไม่อัดนะฮะเนี่ยเจ้าสนามแซมศรีนครินทร์64นะครับแม่เมื่อเช้าลงสนามไปเกมหนึ่งแล้วตะเกิบนะครับ แล้วก็จะมาทุบหม้อข้าวตัวเองก็ยังไงอยู่นะครับบอกมาแก้วคืนเกมนี้นะฮะ ละศักเบอร์17นี่ศักโรงไม่อัดนะฮะนี่ฮะพอขาตั้มกาหน้าก็เสิร์ฟน้ำครับไม่รู้ว่าน้ำหรือใบกระท่อมนะผมดูไม่ชัดเกมเท่าไหร่นะฮะ แล้วนะครับถือว่าหนุกหนุกนานๆข้างขอบสนามตะกร้อโรงไม่อัดนะครับ นะครับบัดดีสิบัดดี FC กีฬาตะกร้อทุกท่านทุกคนนะในเกมต่อเนื่องนะฮะ6-2นะ แซมจะได้ออกลูกเสิร์ฟนะครับ นะครับดูฮะดูแซมเสิร์ฟยังไงเอาแซมเสิร์ฟแทงซ้ายไปเต้เปิดขึ้นมาเอาลากมาด้านหน้านะครับไกลหน่อยนะครับไกลตีไปเงี้ยสักเกี่ยวขึ้นมาเอายกไว้เอาล้นหน่อยเอามองมาเต้เกี่ยวเงี้ยเอาโห นะปกติตะกร้อไปฝั่งแง่งนี่เต้จะเกี่ยวหลังเท้าเกี่ยวแง่งบ่อยนะแต่จังหวะเมื่อกี้เนี่ยไม่อยู่นะครับ อุปสรรคสนามมีส่วนนิดหน่อยนะครับเพราะว่าสนามจะชื้นๆนะครับแต่ไม่ลื่นนะฮะแต่มันชื้นไม่ได้แห้งแบบเต็ม 100% เท่าไหร่นะครับ สวัสดีทุกท่านทุกคนนะอาจจะไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะไม่ได้ว่ากันนะฮะกำลังในเกมต่อเนื่องนะครับ7-2นะครับ นะ7-2เอาแซมเสิร์ฟแทงไปเต้เปิดซ้ายขึ้นมาเอาลากมาใกล้ๆอย่างนี้บอกว่าสักเอาโอ้โหตีเกี่ยวเอาแซมเกี่ยวได้ขึ้นมาเอาไงล้นไปหรือเปล่าล้นหรือเปล่าไม่โอ้โหโอ้โห นะฮะนี่นะเสียงปรบมือกำลังใจนะครับนี่นะครับแซมศรีนครินทร์64แล้วก็ศักดิ์รงไม่อัดนะครับ นะครับก็ถือว่าโอ้โห กำแพงกั้น6 เมตรนะครับไม่รู้ว่าเต้จุฬาจะปีนกำแพงข้ามมาได้หรือเปล่านะครับ2-8นะแต้มเป็นรองนะฮะ นะครับ ฝั่งเจ้าสนามแซมศรีนครินทร์64จะได้ออกลูกเสิร์ฟนะครับเอาแซมเสิร์ฟไปเต้เกี่ยวขึ้นมาเอาลากมาเอามาตีมาโอ้โห ตีมาช่องกลางระหว่างใจเราเลยนะฮะแล้วนะครับก็ถือว่านุกๆนานๆข้างขอบสนามแล้วนะครับ นะครับดูซิว่าเต้จุฬาจะมาหรือเปล่านะฮะลูกเสิร์ฟนะครับ2-8นะครับนะครับโอ้โหสวัสดีครับป๋าพงษ์เดชนาคู่สร้างอลูมิเนียมโอ้โหนะฮะเสียดายนะป๋าพงษ์ไม่มาเป็นกำลังใจให้น้องเต้จุฬานะครับแต่บอกว่าไม่มีป๋าพงษ์ก็จะพอไหวอยู่นะครับเอาดูก่อนครับเอาซักโอ้โหนะครับป๋าพงษ์ครับเมื่อวานนี้ทักเต้จุฬาไปอยู่เจ้าสนามนะเนี่ยแซมศรีนครินทร์64กับพี่เอบางนานะจะให้พี่เอและข้ามกับป๋าพงษ์นะแต่เห็นบอกว่าป๋าพงษ์ช่วงนี้งานรัดตัวเยอะนะไว้โอกาสหน้านะครับป๋าพงษ์นะครับดูแลสุขภาพดีๆนะครับอ่ะในเกมต่อเนื่องนะครับ8-2นะครับนะเอาแซมเสิร์ฟแทงซ้ายไปเต้เปิดไว้เอาลากขึ้นมาไกลหน่อยนะครับไกลทำไงตีผ่ามาสักเปิดหัวไว้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยล้นเปล่าล้นเปล่าไม่ล้นว่ะเอาหยอดเอา โอ้โห นะ ซอสักโยกซ้ายโยกขวาหลอกกระทั่งแซมศรีนครินทร์ตัวเองนะเพื่อฟังไปแล้วตีออกไปนะครับ นะครับถือว่า แหมแต้มมันห่างเหลือเกินนะครับไปเร็วมากเลยฮะ อ้าวคุณหนึ่งฮะหนึ่งข้อควายนะครับซ่อมเบิงอยู่เด้อมาดิครับคุณหนึ่งฮะ2-1ฮะชัยโตโยต้าเขารับเหลี่ยมให้อยู่มาเลยฮะเอาเต้เสือมาแซมเกี่ยวขึ้นไปเอาจะล้นไหมล้นเปล่าล้นเปล่าเอาโห นะฮะ นะครับถือว่านะฮะแซมศักดิ์นี่ถือว่าเป็นชุดรับแขกนะฮะศักดิ์นี่ไม่เคยลงสนามใหญ่นะครับบอกไว้ก่อนนะอยู่แต่สนามตัวเองนะครับแต่ว่าทีมงานเชียร์เต็มที่นะฮะ8-2นะครับ เอาแซมเสิร์ฟไปเอาเต้จุฬาเกี่ยวขึ้นมาโอ้โหนะฮะถือว่าเต้จุฬาเพิ่งมาเยือนสนามโรงไม่อัดครั้งแรกนะครับจังหวะอะไรต่างๆอาจจะขาดๆเกินไปหน่อยนะฮะสวัสดีครับนะกีทานะพี่ยาวเสียยาวบางบอลนะสวัสดีครับผม แต้มนะฮะ9-2นะครับ เอาแซมเสิร์ฟแทงเอาไปเต้หนึ่งเอาโหนะครับเอาเต้มาเอาตีโอ้โห แต่ก็นะเต้ออกลูกฟรีเลยครับว่าสนามมันลื่นนะนะ10-2นะครับ นะครับถือว่านะฮะ โอ้แต่ก็แต้มไปเร็วมากนะฮะ นะครับ ครับดูแซมจะเสิร์ฟยังไงเอาเสิร์ฟแทงโอ้โห เสิร์ฟหยอดหน้าขวาเลยนะครับแต่เต้บอกว่าเฮ้ยเสิร์ฟมาไม่บ่อยก็ออกนะเอานะครับ ลูกไซลานะครับสวัสดีครับเอาในเอานั้นนะเอาแซมเอาล้นเปล่าล้นเปล่าเอาโอ้โอ้โห นะฮะ เสียงปรบมือกำลังใจนะแต่ทั้งสนามตบอยู่พ่อค้ากองเชียร์นะเพราะฝั่งนั้นรู้ตัวแล้วนะฮะ สวัสดี FC กีฬาตะกร้อทุกท่านทุกคนนะครับจากสนามตะกร้อโรงไม่อ่านนะฮะสำนักงานเขตบางนาสมุทรปราการนะฮะแต้ม10-2นะแต้มห่างเลยนะฮะเอาเต้เกี่ยวมาลากมางี้เอาระเบิดไปกินเอาไอ้ศักดิ์เปิดหัวได้เอาแซมยกไปไอ้ศักดิ์ทำไงล้นมาเต้บอกว่าล้นมาเลยล้นมาเลยเอาระเบิดไปกินเฮ้ยเอาโหนะตีเข้าจุดเกรงใจก็ไม่ใช่แต่จุดอ่อนของศักดิ์ลงไม่อัดเลยนะฮะ แล้วนะครับ อ้าว แต้มถือว่าเต้จุฬาถอดถุงเท้าแล้วนะเพราะว่าสนามลื่นนะฮะถอดถุงเท้าเหลือข้างเดียวไม่รู้ว่าแซมกับศักดิ์จะลวงตาจะลายตาหรือเปล่านะเต้จุฬาใส่รองเท้าถุงเท้าข้างเดียวนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับ คอมเมนต์นะบางทีผมอาจจะอ่านไม่ทันนะฮะแป๊บหนึ่งนะฮะ ดาบนบสารคาสวัสดีนะครับดาบนบยังอยู่นะฮะ นะครับโอ้โห นะครับ นะพ่อน้องจูเนียร์สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับบางทีผมอาจจะวสัน โยธาสวัสดีไอ้ไทยฝนตกป่ะครับฝนปล่อยๆนะไม่ตกนะฝนตกลินนะฮะไม่ตกแรงนะฮะมันลินประมาณที่ว่าไม่เชิงว่าลินนะแต่มันโปรยปลายนะฮะ2-10นะอาเต้เสิร์ฟมาสักเปิดหัวไปเอายกไว้นะครับเอาเฮ้ยสักทำไงเฮ้ยเต้เกี่ยวเฮ้ยได้นะครับได้นะครับหลังเท้าโอ้โห เต้บอกว่าปล่อยให้เธอแต้มเป็นรองสักว่าไม่ได้พี่ไม่ได้เกมหน้าให้แน่นอนนะฮะ นะครับ แต้มนะฮะ10-2นะเจ้าสนามนำอย่างสุดกูเลยนะครับเอาเสิร์ฟไปเต้เกี่ยวขึ้นมาเอาลากไปได้นะครับได้มาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแซมเกี่ยวได้นะครับเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห นะฮะนี่แหละแต่เด็กแต่เล็กไม่กินนมนะขาเลยสั้นไปหน่อยหนึ่งนะฮะ นะครับ สู้ใครไม่ได้ครับ <laughs> ไม่ได้ซ้อมเลยครับโอ้ดูแลสุขภาพดีครับป๋าพงนะป๋าพงเนี่ยว่านักกีฬาแต่ก็อาวุโสใจดีมากเลยนะฮะเอ้า2-10เอ้า เปิดไปแล้วก็แซมยกไอ้ล้นนะครับล้นนะเต้เกี่ยวหนึ่งขึ้นมาโอ้โห นะจังหวะขาดกันเกินนะสลับเต้จุฬานะครับเอาละครับถือว่าสนามนี้ถือว่าเต้จุฬาเพิ่งมาเยือนเป็นครั้งแรกนะในรายการนะครับ10-2นะครับนะเอาดูแซมเสิร์ฟไงเสิร์ฟแทงไปเต้เปิดแปรมาลากมางี้ก็บอกว่าเอาระเบิดไปกินเฮ้ยเฮ้ยเอาไม่กินเลยใช่ไหมระเบิดไปสลักเลยเอามองไปแต่ก็โอ้โห ละเสียงปรบมือกำลังใจนะครับนะครับแต่ผมดูเหลี่ยมนะน่าจะแก้แน่นอนนะดูเหลี่ยมแล้วนะฮะเพราะว่าเต้จุฬาไม่ยอมแน่นอนนะเพราะว่าเกมแรกยังไม่ได้วอร์มเต็มที่หรือเปล่านะครับนักกีฬาแต้มเดียวจ้า11-2นะครับ แล้วครับเอาแซมเสิร์ฟแทงไปเต้เปิดหนึ่งเอาลากมาแบบนี้เพราะว่าก็มาดิครับเอาสักเฮ้ยใจเย็นๆสักบอกว่าเฮ้ยพี่เต้มองเบาๆหน่อยผมตกใจประมาณนี้นะฮะ นะครับถือว่า สีสันนะนักกีฬาเยอะนะครับบอกไว้ก่อนนะช่วงเต้กำลังพักดื่มน้ำเนี่ยนี่ฮะยืนอยู่ข้างสนามนี่เพียบเลยปู่ดงปู่แดงอะไรปอนพยัคฆ์คำลุงคำรามเต็มสนามและชัยโตยุงต้าธนางนงธนาน้อยอยู่กันเพียบเลยนะครับ2-11นะครับนะครับเสิร์ฟหยอดมาเอาซักมาไหมเพี้ยนหน่อยแต่ว่าแซมยกไปเฮ้ยเอาออกเอาโอ้โห นะป๋าศูนย์กองเชียร์ฝั่งนั้นร้องตะเกาลั่นบอกเต้ว่าออกเต้ออกเต้ออกประมาณนี้นะฮะ นะครับแต้มนะ3-11นะครับเต้เสิร์ฟแทงมาสักเปิดหัวไปเอาแซมยกไว้เฮ้ยไกลหน่อยไอเรียมาเกี่ยวแง่งขึ้นมาเอามาแล้วครับทีเด็ดของเต้จุฬามาแล้วครับเฮ้ยมงมาแซมแทงเข่าเอาล้นเปล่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 าเอาเกี่ยวแง่งโอ้โหนะฮะนิดนิดหน่อยหน่อยนะครับสวัสดีครับช้างเผือกแห่งสยามนี่พี่สอนนะไม่รู้ว่าพี่สอนตอนนี้อยู่ต่างจังหวัดหรือเปล่านะฮะฝนตกหรือเปล่าครับพี่สอนอยู่นู้นนะสวัสดีครับพี่เป็ดตะกร้อลาวนะครับ นะครับต่อเนื่องนะครับ11-3 แมตช์พอยต์ครั้งที่2ของเจ้าสนามนะครับ แล้วครับเอาเสิร์ฟแทงไปเต้เปิดแปรขึ้นมาเอาลากมาแล้วก็ทำไมตียอดนะครับเฮ้ยแซมเกี่ยวขึ้นมาอ๋อฮอนะไม่รู้ว่าเต้จะล็อกยาวหรือเปล่านะครับ แล้วนะครับ แต้มนะเต้เป็นรองที่3-11นะครับแต่ว่าหัวใจนักสู้นะไม่ถอยหลังด้วยว่าหกล้มนะครับเอาเต้เสิร์ฟหยอดมาเอาสากเปิดไปเอาแซมยกไปเฮ้ยบ่งไปไอ้เต้เกี่ยวขึ้นมาเอานิดหน่อยนะครับเอาเลยไงเฮ้ยเอาเฮ้อนี่ครับผมดูแล้วสนามเป็นอุปสรรคให้กับเต้จุฬาแน่นอนครับออกฟรีหลายรอบนะครับสำหรับเต้จุฬานะฮะสนามมันชื้นนิดหน่อยนะครับ นะครับถือว่ามากันเรื่อยๆนะฮะแต้มนะฮะ4-11นะครับ แล้วอาเต้ทำไมเต้เสือแพงมาสากเปิดหัวไปเอาแซมยกไปไกลหน่อยนะครับไกลหน่อยมงอ้าว นะครับเสียงกองเชียร์ข้างล่างบอก นี่เสียงสวัสดเขานะครับ แล้วนะครับถือว่านะฮะให้ดูบรรยากาศข้างขอบสนามเลยนะครับนี่นะแซมก็ถึงเห็นน้องสักมงไม่ข้ามแซมบอกว่าเอาน้ำมาลูบหน้าหน่อยดิอย่างนี้แหละครับบรรยากาศสนามโหนะคนก็เพียบเลยนะข้างขอบสนามนะครับนี่นะครับถือว่าสนามก็รวมวันเสาร์นะวันนี้นะครับก็ถือว่าหนุกหนุกนานๆกันนะครับถือว่าบรรยากาศสนามตะกร้อเต้จุฬานะครับข้ามฝั่งจากพระราม2มาเยี่ยมมาเยือนสนามนะครับ 5-11นะครับเอาเต้จุฬาเสิร์ฟโปร่งหลังมาสักเปิดหัวไป ยกไว้ล้นนะครับล้นนะครับเต้บอกว่า1 2ไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเต้ทำอย่างนี้ทำไมทำอย่างนี้สักก็บอกว่าเอาพี่เต้ทำอย่างนี้เหรอเอาเต้เปิดหัวขึ้นมาเฮ้ยไม่ตายใช่ไหมไม่ตายไม่ตายกูตายเองดีกว่าอ้าวแล้วเอาแล้วนะครับถือว่าเต้จุฬาขยับมาทีละแต้มทีละแต้มนะฮะอ้าวนี่นิดหน่อยๆนะครับบรรยากาศข้างขอบสนามนะครับ นี่ครับ หรือว่าเหลี่ยมตะกร้อในสนามจีบลงรายการในวันนี้มาวันเสาร์นะฮะเต้จุฬานะฮะต่อ 2-1 นะฮะ6-11 นะครับพี่โยเบลลิงจ๋าอย่าจ้าอย่าบังนิดนึงเอาสาเปิดไปแซมยกไปไกลหน่อยนะไกลไหมเอาเต้เกี่ยวขึ้นมาได้นะครับเต้ได้นะครับเอาตีข้ามมาเฮ้ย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 เอาทำไงดีเฮ้ยล้นเปล่าล้นเปล่าเฮ้ยเอาล้นมาเอาเต้มา1เอาเต้มา2เอาทำไงเต้มงโอ้โห มาแล้วจ้าเต้จุฬามาแล้วจ้า7-11แล้วจ้า7-11แล้วจ้า มาแล้วครับมาแล้วเอาตั้มมี5 รอง500ตลาดทุนเริ่มปั่นป่วนแล้วนะบอกไว้ก่อนนะครับตอนนี้นะฮะ เอาละครับ7-11นะครับแต่ว่าเต้จุฬาขยับมาเลยเอาเต้เสิร์ฟแทงมาสักเปิดหัวไป เอาแซมยกล้นหรือเปล่านะครับเอามองอย่างนี้เต้เกี่ยวหนึ่งเอายกมาทำไงเต้ทำไงตีผ่ามาสักเปิดแล้วแซมยกได้นะเอาไกลหน่อยแต่ว่าพิมพ์นะพิมพ์มาเต้เกี่ยวขึ้นมาเอาแล้วไงไม่ได้ใช่ไหมไม่ได้ใช่ไหมไม่ได้กูตายกูตายเองเฮ้ยตายเปล่าตายเปล่าไม่ตายกูตายเองเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาได้นะครับเอาเต้มาเฮ้ยเฮ้ยไม่ตายใครจะตายใครจะตายเต้บอกว่าใครตายไม่ตายกูตายเองดีกว่าโอ้โห แซมบอกว่าเบอร์ใจไอ้ผมตายเองดีกว่าแต่แซม6-4นะครับเอาละครับโอ้โห นายโอ้โหนายสแกนครับคุณนายนะครับไม่เจอคุณนายนานมากแล้วครับเป็นไงบ้างครับสบายดีและดูแลสุขภาพดีๆนะครับโอ้แอดมินข้างในเตะ10,000นะครับโอ้ผมไม่ทันครับจริงๆคุณนายโอ้โหผมอยากอยู่ฝั่งเต้จุฬาจริงๆครับเพราะว่ามีคนจะให้อยู่ฝั่งเต้จุฬา 3,000 นะครับแต่ราคามันไปเร็วแล้วมันเต้เป็นรองเยอะเลยครับก็เลยไม่กล้าเลยครับสตาร์ทขึ้นมาเต้เป็นรอง 3-1 แล้วก็ยาวเลยครับเขานำเต้ยาวเลยนะครับเขาเต้เพิ่งมาล็อกอยู่ตอนนี้ตอน 11-4 ขึ้นมานี่นะครับโอเคครับผมในเกมต่อเนื่องนะครับ นะครับถือว่ามากันเรื่อยๆนะครับเหลี่ยมในสนามเต้จุฬาต่อ 2-1 นะแซมศักดิ์ค่ายโรเมียเสิร์ฟแปรข้าม3หัว3แปรนะครับ8-11อาเต้จุฬาเสิร์ฟมาสักเปิดไปเพี้ยนหน่อยนะเพี้ยนหน่อยล้นไปแล้วครับล้นไปหน่อยล้นหน่อยล้นหน่อยอย่างนี้เต้ก็บอกว่าทำไงทำไงทำไมโอ้โห9-11แล้วจ้า เต้จุฬามาแล้วจ้าเต้จุฬามาแล้วจ้าถ้าเต้ไม่มาแซมกับศักดิ์ไม่รู้จะเตะกับใครแล้วครับ เอาแล้วนะครับ อ๋อคุณนายบอกว่าขาเสียแล้วโอ้สวัสดีครับคุณเบนซ์ครับเบนซ์เนี่ยตีหัวผมเห็นเหลี่ยมเนี่ยก็นึกถึงคุณเบนซ์ตะก่อนนะแลกหัวกับนิกกับนั่นเอาเอ้ยในเกมก่อนเนี่ยนะครับเอาแซมเอาเกี่ยวได้นะครับเตะเกี่ยวได้ขึ้นมาทำไงทำไงทำไงสกอร์10เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้นะครับเอาแซมเกี่ยวขึ้นไปล้นหรือเปล่าล้นเปล่าโอ้โห โอ้ยโอ้โห นิดหน่อยนะครับสบายดีนะครับคุณเบนนะครับคุณเบนก็ช่วงนี้ก็ห่างหายจากสนามกีฬาตะกร้อนะครับ สนามตะกร้อวันนี้หนุ่ยหัวระเบิดก็มานั่งลอยตอนนี้หนุ่ยหัวระเบิดสภาพไม่ไหวแล้วนะฮะตอนนี้นะฮะนั่งอยู่ตรงนี้แล้วครับ นะครับถือว่านักกีฬาเข้ากันมาเยอะนะครับแต่ว่าสายฝนนิดหน่อยนะครับอาจจะอยู่ในลงในร่มกันนะครับ นะครับถือว่าในเกมต่อเนื่องนะครับไปกันเรื่อยๆนะฮะ สวัสดีครับผมสวัสดี FC กีฬาตะกร้อทุกท่านทุกคนนะฮะมืออาจจะไม่นิ่งนะครับเพราะว่าใช้มือถ่ายนะครับ11-9นะครับเอาแซมไปเต้หนึ่งเอาเต้สองมาไกลหน่อยนะครับไกลตีมาเฮ้ยโอ้โห เต้จุฬาตีเหลี่ยมนี้ต้องปรบมือให้เลยนะฮะ แล้วนะครับ สวัสดีครับทุกท่านทุกคนนะครับ9-11นะฮะเต้ขยับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเอาเสือมาสักเฮ้ยเอาโอ้โห เฮ้ยเป็นไปได้นะครับ10-11นะครับเต้จุฬาข้ามกำแพงตั้งแต่4-9มานะครับ9จาก4ถึง11ถึง10เลยนะครับ10-11นะครับเอาเลยนะครับเอาเลยอะไรก็เป็นไปได้นะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับเอาเลยนะครับนะครับโทษทีนะครับคอมเมนต์บางท่านบางคนผมอาจจะอ่านไม่ทันนะครับเพราะว่าบางทีมันไปเร็วนะฮะ ขอโทษทีนะครับเดี๋ยวยังไงผมจะไปไล่ตอบให้แน่นอนนะครับไล่ตอบไปทุกคนนะครับขอบคุณมากทุกท่านทุกคนนะครับที่คอมเมนต์เข้ามานิดๆหน่อยๆนะครับถือว่าสีสันนะครับคิดถึงกันคอมเมนต์หากันได้นะครับ เอาแต้มนะครับในตอนนี้นะครับ10-11นะครับเอาเต้จุฬาเสิร์ฟมาแซมเปิดหัวไปเอายกไปล้นนะครับล้นนะเอาเกี่ยวเสียบเกี่ยวโอ้โห นะล้นนิดๆหน่อยๆนะครับ เอาละครับ บอกว่าถ่ายจบใช่ไหมครับโอ้ถ่ายไปเรื่อยๆครับผมโทษทีนะครับผมจะถ่ายจนจบนะครับเพราะว่าอันนี้ Facebook Live ได้แน่นอนนะครับ แต้มนะครับ11-10 match point ครั้งที่4ของเจ้าสนามนะครับเอาแซมเสิร์ฟแทงไปเต้เปิดหนึ่งเอาลากมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตีมาเอาแซมเกี่ยวเราได้ขึ้นมาเอาทำไงมองไปเต้เปิดหัวมาเอาลากไปไกลหน่อยครับเอาตีสักเฮ้ยเพี้ยนมาแต่แซมยกได้นะครับเฮ้ยเฮ้ยแซมทำไงตีไปเต้จุฬาเกี่ยวได้นะครับเอาทำไงไกลหน่อยแต่ว่าแก้มาไงแก้มาแซมเปิดหัวไปเพี้ยนหน่อยแต่ว่ายกได้สักทำไงโลยอดเอาตีดึงเฮ้ยโอ้เฮ้ยได้นะครับได้นะครับเฮ้ยได้นะครับได้นะครับเอาไปแก้ไงเอามองไปเต้จุฬาเกิดมาเอาลากมาโอ้ยหลายช็อตเหลือเกินครับไม่ตายกูตายเองดีกว่าเฮ้ยเฮ้ยระวังระวังเล่นได้นะครับเล่นได้นะครับเอาไปมองไปเอาเต้มาโอ้โหช็อตนี้หนุกเลยครับหลายช็อตเหลือเกินครับเฮ้ยสักแปรได้เฮ้ยเอาโอ้โหเฮ้ยเอาวิ่งยาวแล้วล้นแล้วครับเต้หนึ่งเอาเต้สองแล้วทำไงตีออกข้างไปเฮ้ยแซมเกี่ยวได้นะครับเอาทำไงล้นนะครับล้นอีกแล้วครับโอ้โห จบเกมนะครับโอ้โห ช็อตเมื่อกี้สนุกเหลือเกินนะครับสนุกเหลือเกินฮะหลายช็อตเกี่ยวกันหลายช็อตเหลือเกินฮะจบเกมนะครับเต้จุฬาครับตามมาส่งนะครับ ครับเจ้าสนามชนะไปด้วยสกอร์12-10เนี่ยน้องศักดิ์นะโอ้โห หนุกหนานเหลือเกินนะสำหรับเกมเนี้ยช็อตนี้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมันลงตัวคู่คี่สูสีเหลือเกินครับเสียบรรยากาศนิดเดียวก็คือสนามนะครับโอ้โหสนามถ้าชื้นนิดเดียวนะฮะมันก็ไม่เชิงชื้นนะแต่ว่ามันแบบความชื้นของปูนกับน้ำนะยังอมน้ำอยู่นะครับถ้าแห้งๆหน่อยนะโอ้โหได้สู้กันหนุกหนานแน่นอนนะครับจบเกมนี้เรียบร้อยนะครับเต้จุฬานะแพ้แซมศักดิ์ค่ายรงไม่อัดไปด้วยสกอร์นะโดยแต้มนะ10-12นะครับสนุกคู่ขี้สูสีแล้วเกินนะ จะมีแก้แน่นอนนะจะมีแก้แน่นอนนะไม่ต้องห่วงนะเต้จุฬาขอแก้แน่นอนนะเอาละครับ ถือว่าสปอนเซอร์ก็ขอแก้ให้เรียบร้อยเลยนะครับขอบคุณทุกท่านทุกคนนะ FC กีฬาตะกร้อได้แวะเข้ามาดูมาชมนะนานๆจะไลฟ์สดทีนะไม่ได้ให้เฟซผมแน่นอนนะเฟซผมไลฟ์นะแต่ว่าผมยืมโทรศัพท์น้องปอนพยัคฆ์คำรามนะโทรศัพท์ผมไลฟ์สดไม่ได้ครับหน้ากล้องเสียนะครับก็เลยเอาโทรศัพท์น้องปอนพยัคฆ์คำรามมาไลฟ์นะฮะ เดี๋ยวขอบคุณทุกท่านทุกคนทุกคอมเมนต์นะที่แวะมาดูมาชมนะเดี๋ยวมีเหลี่ยมแก้จะไลฟ์สดให้ดูต่อเนื่องเลยนะฮะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ